โอ้ยโอ้ยยิงไปก่อนนะโอ้ย อ่ะครับยิงไปก่อนนะ อ่ะถามเลยลูกอ่ะถามเลย
โอเควันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
สนุกครับวันนี้
Enjoy ครับผมคนเยอะมาก
ใช่คนเยอะมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาร่วมกับสยามพิวัตรด้วยแล้วก็ได้มาร่วมเก็บขยะในกรุงเทพ เพราะว่าปกติอ่ะผมจะเก็บขยะแบบริมทะเล ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศเก็บขยะที่
ไม่ได้เข้ามาในกรุงเทพเนาะ
ไม่เคยเข้ามาเก็บอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากตอนแรกอ่ะคิดว่าเฮ้ยมาชิวๆไม่จริงจังแล้วกัน
ทุกคนจริงจัง
ทุกคนจริงจังมากเราก็เลยต้องจริงจังก็เลยแบบ joy มากวันนี้
เมื่อกี้เก็บได้เยอะไหม
โอ
เยอะไหมหร้อก็ถือว่าเยอะมากอยู่สำหรับวันทั่วไป
แต่ขอพูดเลยว่าน้อยมากๆสำหรับถ้าเทียบกับที่ผมไปเก็บริมทะเลเพราะว่าที่บริเวณแถวสยามคือสะอาดมากอยู่แล้วแล้วเราเหมือนต้องไปเก็บตามซอกตามแบบเขาเรียกว่ากระถางต้นไม้อะไรเงี้ยครับใช่
วันนี้ ใช่ใช่ ใช่
มีคนแอบช่วยหรือเปล่า
ไม่มี
spoil ตลอดทางก็คือจะมีแบบ
แม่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 
แม่แม่แฟนๆอะไรเงี้ยก็เดินตามคือเป็นอะไรที่ดีมาก
อุ้ยฝั่งซ้ายดูมีพลาสติกฝั่งขวาดูมีขวดน้ำอะไรเงี้ย feel นั้น
ชี้เป้าชี้เป้าแล้วก็ไปเก็บคือผมมองว่าอย่างที่พี่โตโน่บอกเลยคือแบบว่าถ้าสมมติว่าเราทำแบบเขาเรียกว่าสร้างจิตสำนึกให้คนได้เห็นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แบบไม่ว่าจะเป็นแฟนๆหรือว่าใครที่ติดตามเราเขาเห็นว่าเราแบบเก็บขยะผมว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของขยะในตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อ่ะขอถามเรื่องมีฝรั่งเศสหน่อยเป็นไงบ้างสนุกไหม
ฝรั่งเศส
อ่าสนุกดีสนุกดี
อยากให้รอดู vlog คือ vlog คือถ่ายทั้งวันเลยฝรั่งเศสเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองที่สะอาดมากขอยกตัวอย่างได้ไหมทุกที่ที่เป็น
นี่ ใช่ใช่
ที่เก็บขยะที่เป็นถังขยะทุกที่มีการแยกขยะหมดเลยแล้วผมรู้สึกว่าประเทศเขาเป็นประเทศสะอาดมากทุกที่บริเวณเลยเนาะไม่มีแบบขยะทิ้งเลยอ่ะ
ครับ ใช่แล้วคนที่เขาจะทิ้งขยะน่ะเขาจะคัดแยกขยะก่อนเหมือนจะมีถุงที่แบบทิ้งของเหลวแล้วก็มีขวดมีพลาสติกแล้วก็มีของทั่วไปอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับการแยกขยะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็มั่นใจว่าต่อไปไทยก็จะเป็นแบบนั้น
ใช่และอย่างเวลาเราไปเดินฝรั่งเศสใช่ไหมทุกคนการแบบเขาเรียกว่าทัศนียภาพมันดีอ่ะเพราะว่ามันไม่มีขยะแล้ววันนี้ผมอะลองมาเดินแถวๆสยามรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วที่สยามทัศนียภาพดีมาก
ก็สะอาด ก็สะอาด
คือสะอาดอยู่แล้วแล้วพอเราไปเก็บอีกอ่ะทุกคนก็คือต้องมีความพยายามอย่างสูงมากเพราะว่าขยะมันถูกซ่อนไว้ตามซอกใช่
ตามลืบตามลืบ
ใช่ครับ
มีใครถามอะไรอีกไหม ค่ะ โอเค อ่า แล้วพูดถึงเรื่องชุดผ้าไทยหน่อย
อ่า
ชุดผ้าไทยที่ฝรั่งเศสสวยมาก
ก็อย่างทุกครั้งเลยครับก็เวลาไปแฟนมีตต่างประเทศเราก็จะเอาอะไรที่มีความเป็นไทยไปนำเสนอคนต่างประเทศเหมือนมีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆอย่างครั้งที่แล้วที่เราไปเกาหลีเราก็นำเสื้อช้างไป
ครับ ทุกครั้ง ทุกครั้ง ชุดช้าง
adapt ให้เข้ากับสภาพอากาศของเขาอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเราไปปารีสเราก็ใช้ผ้าไหม
ข้าวใหม่ไทย
ที่เป็นของคนไทยที่ทอจากชาวบ้านจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปนำเสนอที่ปารีสนะครับก็กระแสตอบรับดีมากแล้วก็
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้ ชาวบ้านรวยขึ้นในทันที แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งหรือจุดประกายเล็ก ๆ ที่ทำให้คนตระหนักถึงผ้าไหมไทยว่าจริงๆแล้วมันสวยนะ มันเอาไปนำเสนอกับคนต่างประเทศได้ แล้วคนต่างประเทศก็
ใช่ ชอบ
รู้ชอบด้วยใช่
ใช่
โอเคมีอะไรไหมคะไม่มีแล้วนะคะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ได้เลย ค่ะ ถึง backdrop ดีๆนะ